เมาส์รูปร่างเหมือนกัน ทรงเดียวกัน รุ่นเดียวกัน แต่แยกออกกันไหมครับว่าอันไหนของแท้ อันไหนของก๊อป สวัสดีครับ ชาว sd Tech ทุกคน และอยู่ในตอนนี้อยู่ในช่วง sd Tech Unbox นะครับผม วันนี้เราจะมา unbox กับเจ้า จี หนึ่งศูนย์สอง จากทาง Logitech นะครับผม แต่เราจะไม่มา unbox ธรรมดานะครับผม เพราะว่าหนึ่งในตัวนี้จะมีตัวหนึ่งเป็นของก๊อปนะครับอ่าจะเป็นยังไงงั้น เรามาติดตามกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปชมนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับผมกับช่อง sd Tech นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผมพร้อมกันแล้วไปกันได้เลย อ่ะเรามาไล่ดูกันที่กล่องกันเลยก่อนนะครับผมซึ่งเราสังเกตปุ๊บมันจะมีแตกความแตกต่างเลยไหมตัวโลโก้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นี่แค่หน้ากล่องนะ แล้วเกิดสังเกตดีๆนะครับผมตัวสีสกรีนเราจะมองออกเลยว่าตัวไหนของแท้ของก๊อปอ่ะให้ดูก่อนตัวสีสกรีนนี่จะเข้มมี texture นะครับผมนี่เห็นไหมมี texture อ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งจะเรียบๆไม่มีอะไรเลยไล่ดูกันทีละส่วนเลยนะครับผมคือทางด้านนี้ เริ่มเห็นความแตกต่างเลยใช่ไหมครับผมนี่ปุ๊บอ่ะเรามาไล่ดูทางด้านหลังต่อนะครับอ่ะเริ่มแล้วเห็นไหมเหมือนกันนิดๆแต่ว่ามีความแตกต่างแน่นอนอันนี้นะครับผมทางด้านเนี่ยอักษรเนี่ยมันมีตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งเล็กนะครับผมซึ่งถ้าตัวกล่องบนเนี่ยจะเป็นตัวเล็กนะครับผมเนี่ยกล่องล่างจะใหญ่กว่าและเนี่ยจุดสำคัญจุดสุดท้ายนะครับผมไฮไลท์เด็ดเรารู้เลยเลยทีนี้กล่องไหนของแท้กล่องไหนของปลอมอ่ะไหนๆเฉลยแล้วกันของแท้จะมี serial อยู่ตรงนี้นะครับผมพร้อมวอยการันตีเราสามารถไปเคลมได้เลยส่วนของปลอมนั้นไม่มีอะไรเลยมาแค่บาร์โค้ดแถมตรงนี้จะพิมพ์แค่ Made in China อ่าและเกิดของแท้นั้นจะมีการสกรีนการเดินติดต่อมากมายตรงนี้เลยอ่ะ โอเคเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับผมโอเคเราจะมาดูกล่องตัวนี้นะครับผมซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้ผมใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอเอาเมาส์มาแป๊บนึง มามาแล้วอ่าโอเคอันนี้คือจะเป็นตัวที่เมาส์ที่ผมใช้นะครับผมจากตัวกล่องตัวนี้นะอ่าโอเคผมขอวางไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะเราจะมาแกะภายในกล่องกันดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างอ่ะภายในกล่องนั้นเปิดมาอย่างแรกเลยสติ๊กเกอร์ Logitech นะครับผมคู่มือไม่อ่านอันนี้ก็เป็นตัวเหมือนกับเป็นตัวโชว์ของทางแบรนด์ Logitech นะครับผมแล้วก็ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วอันนี้คือเป็นตัวกล่องของแท้นะครับผมอ่ะทีนี้เรามาลุ้นกันตัวนี้ดีกว่าซึ่งเพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆไม่เคยแกะเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ตัวช่วยหน่อยกุญแจบ้านนี่แหละ โอเคเป็นตัวเมาส์นะครับคู่มือ ไม่มีสติกเกอร์ไม่มีตัวที่แบบว่าเป็นตัวสินค้าของเขาเลยนะครับผม ไม่มีอะไรเลยกล่องโล่งมากอ่ะอันนี้ถึงตัวเมาส์นะครับโอ้โหสัมผัสปุ๊บรู้เลย texture แตกต่างกันมาก texture แบบให้ความสัมผัสที่แบบแตกต่างกันเลยโอเค อ่ะมาดูที่ตัวเมาส์นะครับผมนะครับ ในตัวด้านข้างมันด้านหลังนี่คือจะแตกต่างกันชัดเจนแน่นอนครับผมถ้าของแท้นี่สีจะเป็นสีฟ้านะครับผมคือสีจากทางแบรนด์ Logitech เลยอันนี้คือของปลอมนะครับผมสีออกจะเห็นว่าเป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็จะเขียนบอกว่าเป็น in China นะครับผมแล้วก็มีบักไอ serial มาอยู่ด้านข้างนะครับผมอันนี้เป็นด้านข้างนะครับ ทีนี้มาไล่ดูตัวสายดีกว่าสายนะครับผมสายของแท้นะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็นยางแบบวัสดุแบบยางอย่างดีเลยนะครับผม มีการลื่นด้วยเราจับเนี่ยแบบไม่ลื่นนะครับผมจะเป็นยางเบรกไว้ส่วนของปลอมตัวนี้ นะครับยาง พลาสติกโง่ๆครับผมโอเคเราไปเสียบใช้งานดูไฟกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงทั้งคู่เลยอ่ะเรามาดูที่เรื่องไฟกันนะครับผมโอ้โห บอกได้เลยว่าแค่นี้ก็รู้เรื่องเลยนะครับผมเรื่องไฟอันนี้ครับผมอันนี้ของแท้ครับผมนะไฟจะสว่างนะครับผมแล้วก็สีตัวเมาส์เนี่ยเป็นสีดำเงานะครับผมจะให้แบบมีความสว่างของโดดเด่นเรื่องไฟมานะครับผมเราจะไล่โทนสีไฟนะครับผมอ่ะส่วนของก๊อปนั้น <laughs> โหตรงนี้จะขุ่นแบบไม่มีเลยเราดูไฟนะครับผมให้มาแบบ ไม่รู้ในกล้องยังเห็นไหมนะคือแบบเหมือนไม่ได้ใส่มา <laughs> ใส่เหมือนไม่ได้ใส่มาโอเคแล้วก็ด้านล่างอ่ะของแท้นะครับผมอ่ะตรงนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ของเมาส์นะครับผมไว้สำหรับ cursor นะจะไม่มีไฟออกมาแล้วผมซึ่งเป็นทางเทคโนโลยีของ Logitech เขานะครับแต่ส่วนตัวนี้นะครับผมโอ้โหมาเป็นรอบวงไฟเลยไฟวงเลยนะครับผมเห็นไหมไม่ต้องเห็นไม่เป็นไรโอเคทีนี้เราต้องไปทดสอบการใช้งานดีกว่าโอเคนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้เสียบเมาส์เจ้า Logitech ตัวนี้ลงไปใน computer แล้วครับผมเราจะมาดูกันว่าเจ้าเมาส์ปลอมตัวนี้เนี่ยจะมี driver โผล่ไหมนะครับซึ่งผมก็คาดหวังว่าถ้ามีนี่ก็คงจะ impossible มากเลยแต่คงไม่มีหรอกปื๊ดปื๊ดโบ๊ะไม่มีครับผมโอ้โห อ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีอ่ะจะเป็นเมาส์แท้อย่างนี้นะครับผมเราจะผมจะถอดตัวนี้ไอ้ตัวนี้เป็นของแท้นะครับผมเสียบปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับผมตามในหน้าจอของเราเลยนะครับผมโอ้เราสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะของแท้เนี่ยปรับแต่งได้อ่าตามนี้เลยก็คือมีตั้งแต่ ดี พี เอส สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อย แล้วก็เราก็สามารถปื๊ดไปถึง แปดพัน ดังได้เลยนะครับโอเคแล้วก็สามารถตั้งค่าไฟอะไรได้ด้วยอ่าตั้งค่าปุ่ม action อะไรอย่างนี้โอเคอันนี้คือ driver ของ จี หนึ่งศูนย์สอง ของแท้นะครับผมซึ่งของก๊อปไม่มีครับผมกดได้แค่ตัวนี้ซึ่งไม่รู้ว่าได้กี่ ดี พี ไอ ด้วยนะเพราะว่าไม่มี driver บอกไม่มีอะไรบอกเลยทีนี้เราไปทดสอบการใช้งานทั่วไปกันเลยดีกว่าพอเป็นเมาส์แท้ก็ความสัมผัสความรู้สึกก็คือคือเมาส์นะเมาส์เมาส์เมาส์ของ Logitech คือของแท้เป็นความรู้สึกที่เราคุ้นเคยลื่นๆสบาย อ่ะในทีนี้จะมา test กับตัวนี้นะครับผมความรู้สึกคือตัวลูกกลิ้งอ่ะมันจะสากๆจะเลื่อนยากแล้วก็คือตัวลูกกลิ้งของตัวแท้จะมีความ smooth นิ่มๆมากกว่า นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้มันจะสากๆขาดๆหน่อยส่วนการคลิกเนี่ยมีเสียงดังถ้าเกิดเป็นตัวนี้ปุ๊บเสียงจะนุ่มเสียงตัวของแท้จะนุ่มเลยครับผมแต่ตัวนี้จะดัง แต่ของแท้ อ่าต่างกันเลยเสียงก็จะให้ความแตกต่างแล้วนะครับผมซึ่งถ้าถามว่าถ้าให้เลือกซื้อซื้อของแท้ดีกว่าครับ <laughs> เชื่อผมเราสนับสนุนของแท้กันดีกว่านะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมแล้วเรามาสรุปกันเลยนะครับผมว่าเมาส์แท้ versus เมาส์ปลอมตัวนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าความแตกต่างเนี่ยมีเห็นชัดเจนมากๆเลยซึ่งคุณภาพการใช้งานเนี่ยผมแนะนำนะซื้อของแท้ดีกว่าครับราคาไม่ถึงพันด้วยตัวนี้แถมมีรับประกันทั้งสองปีคุ้มสปอนเซอร์ถ้าเข้าได้เข้านะครับผมของ Logitech นะครับผมครับ โอเคนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมคือการเปรียบเทียบเมาส์แท้และเมาส์ก๊อปนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับผมเพื่อที่เราจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผมทาง sd Tech นะครับผมแล้วก่อนจากไปอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับผมเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ